สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพิพิธนารักษ์ค่ะ
น้องเบียร์เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องเบียร์ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์เราจะไปทำเลเซอร์กัน
ฮะทำเลเซอร์ที่พิพิธภัณฑ์นี้นะคะพี่แมน
พี่หมายถึงเลเซอร์เหรียญจ้ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหมคะ
ไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญสแกน QR code ได้เลยนะคะ
ขั้นตอนง่ายๆและสะดวกมากมายเลยนะน้องเบียร์เพียงแค่สแกน QR code ส่งรูปภาพผ่าน LINE Application แล้วก็รอรับเหรียญได้เลย
ง่ายมากเลยนะคะพี่แมน แต่ก่อนอื่นเราไปถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศพิพิธภัณฑ์กันก่อนไหมคะ
ดีเลย
ที่ไปค่ะ รอสักครู่นะคะ กี่นาทีอะคะประมาณ
สองลูกสองเหรียญก็น่าจะสักประมาณ5 นาที
อ๋อ
อ๋อค่ะ
อืมเร็วมากเลยีนะ
5 นาท ใช่แล้วช่วงรอเราไป museum shop กันก่อนไหมคะ
ดีเลยเบียร์
ไปกันค่ะ
รายละเอียดชัดเจนมากเลยนะเนี่ย
ค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเหรียญสวยมากเลย
ที่สำคัญนะน้องเบียร์ราคาสบายกระเป๋ามากเลยเพียงแค่50 บาทเท่านั้นแล้วก็มีหลายแบบให้เลือกด้วย
ใช่แล้วค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจสั่งทำเหรียญเลเซอร์สวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งทำได้ 3 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ถนนจักรพงษ์ค่ะ ช่องทางที่ 2 ที่พิพิธบางลำพูถนนพระสุเมรุและช่องทางสุดท้ายสั่งทำผ่านออนไลน์ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ